ครับก็มีของดี <laughs> แบ่งปันเพื่อนๆดู อันนี้จะเป็นแท็กซี่แนวอนุรักษ์นิยมของญี่ปุ่นนะครับ จะใช้โตโยต้า คราวน์ แล้วก็จะมีรุ่นใหม่อยู่เหมือนกันแต่ ตัวนี้เหมือนเป็นไฮไลท์เลย ครับ บังเอิญเห็นพอดีและเห็นหลายคันแล้วด้วย จะเป็นโตโยต้า คราวน์เห็นไหมครับ บ้านเราก็จะ มีในกลุ่มที่เขาเล่น คราวตัวนี้น่าจะวางเครื่อง J คิดว่าน่าจะเป็นเครื่อง J โดยธรรมชาติ เห็นไหมครับ สวยงามเลย รูปทรงคลาสสิก ถึงจะเป็นรถรุ่นเก่านะครับแต่ว่าในเมื่อมาเป็นรถบริการแล้วเนี่ย ครับเช็คสภาพตรวจสอบ เหมือนรถใหม่ทุกประการแหละครับ เพียงแต่ว่ายังคงรูปทรงไว้ ด้านสมรรถนะเนี่ยยังเหมือนรถใหม่แหละครับ เพราะถ้าไม่ปลอดภัยเขาคงจะไม่เอามาวิ่ง <laughs> ไม่เหมือนรถเก่าบ้านเรานะ โอเคอันนี้ย่านอาหารทะเลสด ขอบคุณครับ